อ้าวพังแล้วครับ เชี่ยโคตรเซ็งอ่ะพังแล้วนะฮะ แม่งเหมือนไปซื้อระเบิดเถื่อนมาโอ้แม่งเตือนรอบด้านเลยอ่ะ นี่นะครับ ลองรีวิวใน iPhone ดูนะฮะ อันนี้คือแบบแสงก็ไม่ค่อยสวยนะ นี่ถ่ายด้วยมือถือ iPhone ได้มาแล้วครับ Zhiyun Molus g หกสิบ กับ Molus หนึ่งร้อย เขาบอกเป็นคนแรกใน Fortune ชั้น สี่ นะ เต็มอินเทอร์เน็ตเลยนะ คนเขารีวิวกันอย่าเพิ่งซื้อ เดี๋ยวผมบอกก่อนมันควรซื้อหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่ได้จ้างซื้อเองล้วนๆสองอันเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทนะครับ กล่องมันเนี่ย นี่ฮะกล่องนึกว่ามันจะสวยกว่านี้ เพราะ product มันสวยมากนะครับ ชอบจริง เอาจริง นี่ เท่านี้เอง เล็กกว่าที่คีรีกว่าที่คิด เล็กกว่าที่คิด เล็กกว่าที่ผมคิดจริง ๆ นะฮะ Reflector อันนี้มันมากับชุด combo นะ Diffusion Soft Box ให้นิดนึง ปุ่มมันแบบแอบมีความงองแงงนิดนึง แต่ที่มันบอกมันเจ๋งคือตรงเนี้ยมันสามารถใช้กับ power bank ได้ power bank ตกใจใช้ได้ไงวะ ก็ต้องเป็นพวก power bank ที่มี power delivery ได้แต่จิ้ม power bank ได้ตัวนี้ ดูดูความแรงของมันนะฮะ ดูนะ ผมเปิดให้ดู เอาพังเหรอ นี่ สองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ดูนะความแรง power delivery สิบแปด วัตต์ มันปรับได้แค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ power bank นะ ถ้า power bank โหดนะฮะ power delivery เนี่ยเห็นปะฮะ ก็โหดตามไปด้วยเห็นไหมฮะ นี่คือแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย นี่นะครับ ถ้าใช้ power bank โหดนะ ปรับเคลวินได้อุณหภูมิแสง นี่เห็นไหมส้มๆหน่อย หรือจะขาวๆ ดูหน้าผมเห็นปะสีอุณหภูมิเปลี่ยน ถ้าเป็นไฟบ้านนะครับ ดูผมก็ค่อยหมุน สิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะ กดทีนึงจะไป ห้าสิบ เห็นไหมฮะ กดทีนึงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เร็วดี เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยหมุนช้ามันจะช้ามาก เนี่ย แต่ก็โอเค กด shortcut ปุ๊บดับ อย่ามองเข้าไปนี้ นี่ก็กดเคลวินแบบเร็วๆนะฮะ แบบเปลี่ยนเร็วๆ สว่างชิบเป๋ง และที่ซื้อชุด combo เพราะว่านี่ครับ เขาบอกว่ามันมี mini softbox มาให้กับชุดนี้ มี pouch มาให้ด้วยใส่ มีขาตั้งมาให้นะฮะ นี่พูดถึงตัวเล็กยังไม่ตัวนี้นะ จริงๆอยากได้ตัวนี้ไปซื้อตัวนี้ แต่พอตัวนี้มาด้วยเอาด้วยครับนะฮะ softbox ก็นี่เลย มี grid ให้นะฮะ ก็ อันนี้เป็น grid นะครับ เพื่อให้แสงมันไม่ปิ้นนะฮะ ก็ใส่ตรงนี้เลย อ้าวพังแล้วครับ เชี่ยโคตรเซ็งอ่ะพังแล้วนะฮะ นี่ ผมเปิด softbox มาผมง้างตรงนี้เปิดมา เอ๊ะทำไมมันออกมันให้ง้างหรือเปล่า หักแล้วดูสิครับ โคตรเซ็ง อิชนี่นะฮะ มันให้กดอย่างนี้นะ พอผมทำผิดนิดนึงไม่ด่านคู่มือนะครับ โง่เองนะฮะ ก็คือหักไปละ พังไปละ แต่ก็ยังพังแบบแม่งเซ็งชิบหายใช้ได้อยู่ มันให้ทำอย่างนี้ครับ มันให้กดแบบนี้ ปุ๊บ นี่ เปิดไฟใส่เกียร์กระโดดเตะใครบางคน ติดเซ่หงุดหงิดแล้วเว้ย นี่ไง ผมชอบนะฮะ มันไม่ปิ้นเห็นไหมฮะ เวลาที่ใส่เนี่ย มันจะเลือกได้ครับว่าจะไปตรงไหนแสงมันจะไม่ปิ้น มันก็คือการจัดแสงที่แบบควบคุมได้ง่ายขึ้น ผมถึงแบบว่าชอบมากตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละไอ้หกสิบวัตต์ดีไซน์ โอ้เชี่ยเข้าตา นี่นะฮะ หกสิบ วัตต์ ผมชอบดีไซน์นะ ก็พูดจริงดีไซน์เนี่ย พูดจริงอยากให้ เก้า เต็ม สิบ เลย ดีไซน์เคสให้ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ราคาเนี่ยก็เท่าไหร่ หกเจ็ดพัน มั้งรวม เจ็ดแปดพัน เนี่ย ก็ราคาผมให้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะสำหรับไฟแบบนี้ แต่มันเล็ก portable ได้ การพกพานี่ให้เต็ม สิบ เลย เพราะมันเล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ ราคาเนี่ยให้ประมาณ เจ็ด แล้วกัน ชอบที่มัน power bank ได้นะครับได้ตัวหนึ่งละ Molus X หนึ่งร้อย กิ๊กก๊อกไปหน่อยวะเชี่ยมันมีขาตั้งนี่ว่ะลืมลืมลืมเฮ้ยขาตั้ง Zhiyun อันนี้ดีไซน์ดีนะฮะขาตั้งดีไซน์สวยดี แบกได้กว้างดีนะครับ Zhiyun นะฮะส่งมาให้ผมอีกดวงหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่านะครับ ไม่รีวิวเพิ่มให้นะฮะ <laughs> แต่จะขอบคุณจากใจ ถ้าส่งออกมาให้นะจะจะแอบวางให้เห็นเข้าซีนนี้ อีกหน่อยวางเข้าซีนสองอันนี้อ่าทั้งหมดเนี่ยไป Fortune บอกเขาก่อนเลยนะ เห็นใน Easy Mall เขาโพสต์นะ พี่ครับออกเมื่อไหร่ มาวันนี้โทรบอกด้วยตัวที่อยากได้ครับ เนี่ยผมรู้สึกมันยังแบบ มันก็โอเคนะ แต่มันสวยกว่านี้ได้ครับ จริงๆ มีที่จับให้ ถ้าเป็นชุด combo ก็มีโบเวนเบลอย่างนี้ให้นะครับปุ๊บอย่างนี้ให้นะฮะ ตัวเนี้ยผมเสียวนิดนึง เพราะว่าเปิดมาคำเตือนแม่งเยอะแยะหมดเลย มีคำเตือนแบบว่าเนี่ย warning แบบว่า warning แบบนี้นะอื้อหือเปลวไฟ เพราะว่าเป็นตัวนี้ที่มันมีแบตเตอรี่ในตัวครับ ผมเคยมีNanlite อันหนึ่งที่มันมี grip อย่างเงี้ยผมก็ไปซื้อตัวที่แบบแบตเตอรี่สองอันมานะ ที่ถืออย่างเงี้ยถือยิงเลยนะ แต่ก็แบบว่ามันก็เล็กนะ แต่ก็ยังใหญ่อยู่ เล็กนะ แต่ก็ใหญ่อยู่ อันเนี้ยเล็กแค่แม่งเล็กจริง แต่แน่นอนคือร้อนแน่นอน ร้อนแน่นอน ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้ามีสายมาใช้กับสายได้ คู่มือไม่อ่านเดี๋ยวก็พังอีกอะอีกมั้งไอ้โง่ อันนี้คืออ๋อมีสายไม่ได้ใช้หรอก ประกันสองปีนะครับ ไม่รู้เสียส่งไปไหนเหมือนกัน ถ้าเสียปุ๊บจะถาม Easy Mall ซื้อนี่มานะครับ ประสบการณ์เปิดมาได้คิดว่าโอ้โหแม่งของดีไซเนอร์ อันนี้เปิดมาเหมือนเทศกาลกินเจนิดนึงนะฮะ แบบเฮ้ย เหมือนซื้อระเบิด แม่งเหมือนไปซื้อระเบิดเถื่อนมา แต่เขาเตือนไม่ใช่เตือนธรรมดานะ เปิดมาข้างในเนี่ยโอ้แม่งเตือนรอบด้านเลยอะเพราะตัวเนี้ยเขาต้องบอกเลยแม่งร้อนจัดแน่นอนครับ ซื้อไฟมาเนี่ยอันนี้ก็ สองหมื่น บาททั้งชีวิตเนี่ยอาจจะสองสามแสนที่เป็นเกี่ยวกับไฟใช่ไหมแต่ที่ผมเช่าไฟมาเนี่ยถ้ามานั่งคำนวณดูนะ ใช้เงินเช่าไฟที่ไปเช่าไฟเข้ามาใช้เนี่ยยี่สิบล้านได้เลยมั้งเพราะหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเช่าเยอะมากแค่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เช่าไฟไปหลายแสนละเช่าไฟมาถ่ายไฟสตูดิโอไฟแบบ สี่เค แล้วพวกนี้แล้วก็แบบบางครั้งงบไฟแบบ สองสามแสนตลอดวันหนึ่งถ่ายทำเนี่ยนะฮะคือเช่าตลอดแต่นี่คือซื้อเป็นของตัวเองนะครับก็คือรู้สึกเลยรู้เลยว่างานไหนที่ใช้ไฟเยอะอะหนังมันจะสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ความสำคัญกับไฟมากนะครับนี่คือง่ายๆนะครับทำ YouTube เฉยๆไม่ได้หนังโฆษณาก็อยากให้มันมีความดิบๆอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่ซื้อ product มาแล้วกลัวมากนะ เพราะไม่เคยเห็นมีคำเตือนรอบด้านนี้ เพราะว่าผมเชื่อเลยนะฮะ อันนี้คือถ้าไม่ใช่ professional ซึ่งผมก็ไม่ใช่ professional นะ แต่ผมจะไม่อ่านคู่มือนะฮะ ผิดมากเลย ผมอยากจะลองดูว่าเขาดีไซน์ดีพอที่ให้คนที่แบบว่า ไม่เคยใช้เนี่ย จะใช้รู้เรื่องไหม ตอนนี้กำลังงงๆอยู่ว่าทำอะไรอยู่นะฮะ นี่คืออะไรวะอ๋อถอดนี้ได้ทั้งอันโอ้กำลังเสียวๆอยู่นะครับว่าเราทำถูกไหมจิ้มนี่เข้าไปพัวจะตายไหมวะกูคำเตือนของเขาคือมันร้อนไง อันนี้มีมาให้นะครับ แต่ผมใช้ตัวที่มากับอันนั้นก่อน เพราะมันมี diffuser ให้ได้นะครับ ใช้กันได้ นี่ ยังไม่กล้าแกะนะครับ เตือนตัวเองก่อนนะฮะหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาจริง นี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ้าไปแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่คือสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบ ร้อยวัตต์มันร้อนแน่นอนว่ะ กดทีนึงห้าสิบโห นี่ห้าสิบไปร้อยเลยมะไปร้อยเลยมะ นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ว้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยดูสิ ดูดิครับ โอ้ยโอเควินนะฮะดูนะฮะ ตาจะบอดไว้เดี๋ยวนะฮะ เห็นไหมแสงเหลือง แสงเหลือง แสงเหลือง ขาว เหลืองขี้ ตอนนี้ร้อนไหม feeling จับข้างหน้า ยังไม่ร้อนเพราะเพิ่งใช้ เฮ้ยสับนี่ให้ดูแบบ pure ๆ แก้ผ้า โอ้ยสว่างว่ะปิดแบบอุ้ย สว่างว่ะ <laughs> ใส่นี่ไปที่ผมทำพังแล้วนะฮะ มาดู นี่ฮะ โคตรเท่อะถือแบบนี้จริงๆนะ โคตรเท่ แหมต้องใช้เองว่ะ ไม่กล้าคนอื่นใช้ มันแบบตรงเนี้ยร้อนจัด ข้างบนร้อนจัด ตรงนี้ร้อนจัด ร้อนชิบหายเลย แล้วมือผมเวลาจับเนี่ยมันจะโดนอยู่ละ grip มันก็ใหญ่พอนะ แต่ถ้าคนไม่เคยใช้ครั้งแรกเนี่ยแล้วไม่มีการสอนกันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็บอกว่าต้องให้ professional เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้ไปก็ต้องมีการเตือนนิดนึงนะ ก็ต้องเตือนตัวเองเหมือนกันว่าใช้นานๆเปิดไว้ชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย แต่มันเจ๋งที่มันไม่ต้องต่อสายไง มีสายให้นะ แต่ไม่ต่อ จะมาใส่ต่อสายให้ดูทำไม อันเนี้ยชอบที่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยต่อ power bank มันใช้ grip ตัวเนี้ยมันเป็นแบบอ๋อ iPhone ต้องการแสงเห็นไหมฮะ เปียง อันนี้เท่าไหร่ห้าสิบ อันนี้หนึ่งร้อยครับ โอ้โหหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือไฟถืออย่างนี้ จากมืดสนิททั้งห้องนะ แบบ total darkness อย่าตกนะเว้ยอย่าตก อย่าตก อย่าตก เก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะอย่างนี้ มืดสะใจ เมื่อยสุดขีด ประมาณนี้ ง่ายๆ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่านวัตกรรมใหม่นะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่าความทนทานของไฟเนี่ย รับประกัน สอง ปีก็จริง มันจะเสียง่ายเก่งง่ายช็อตง่ายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ก็คิดว่าได้ใช้ ถ้า Zhiyun ส่งให้อันนึงก็จะใช้ใช้หนักขึ้นอีกนะฮะ ถ่ายภาพนิ่งอย่าคิดว่าพวกนี้เป็นไฟต่อเนื่องก็จริงนะ แต่เห็นหลายคนน่ะก็ใช้เป็นไฟภาพนิ่งที่ดีมาก เพราะว่าหลายครั้งที่นางแบบมาเนี่ยการการถ่ายภาพนิ่งด้วยแฟลชอะบางครั้งมันช้าไงไอ้พวกเนี้ยมันแรงพอที่จะแบบเหมือนเลยแบบยิงนางแบบให้ตาบอดไปเลยอะไรเงี้ยฮะ Molus x หนึ่งร้อย Combo เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นไฟที่แบบผมให้คะแนนแบบนวัตกรรมเนี่ยเต็ม สิบ เลย ความออกแบบเนี่ยก็ประมาณให้ เก้า แล้วกันนะฮะ ก็คือต้องดูกันไปยาวๆนะครับ overall product เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากกับ Zhiyun ทำไฟนะ เป็นตัวแรกมีเสียงเหรอวะเชียร์พัดลมทำงานได้ยินไหมเนี่ยเริ่มร้อนยังอุ่นๆอุ่นๆแล้วเว้ยอุ่นๆแล้วเว้ยใครที่ยังไม่มีไฟนะครับอยากหาไฟในตัวก็ลองซื้อ Zhiyun มาใช้ได้นะฮะสองตัว สองหมื่นแนะนำไหมแนะนำพูดจริงก็ค่อนข้างแนะนำ Zhiyun ส่งมาให้นะ นี่ถ่าย iPhone ให้ดูไงเพราะว่าถ้าเป็นกล้องจริงๆมันจะสวยกว่านี้มาก เฮ้ย จันทรุปราคา จันทรุปราคา จันทรุปราคาอาจ้ะไม่ต้องสับไข่ครับสับตัวเอง โอ้โหนี่ฮะแกะสติกเกอร์แล้วครับภาษาจีนข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็มีนี่ X ร้อยอ่ะ คู่กันทีนึง
แบตจะหมดแล้วค่ะ
อ้าวแบตจะหมดแล้วเหรอหงุดหงิดแล้วเว้ย
สับไข่ด้วยนะคะ อย่าลืมสับไข่นะคะ